พระธรรมอพยพ บทที่ 29 เจ้าจงทำดังนี้เพื่อชำระอาโรนและบรรดาบุตรชายและแยกพวกเขาไว้ เพื่อพวกเขาจะได้รับใช้เราในฐานะปุโรหิตคือ จงนำวัวหนุ่มหนึ่งตัวและแกะผู้ซึ่งไม่มีตำหนิมาสองตัว พร้อมทั้งขนมปังไม่ใส่เชื้อ และขนมปังไม่ใส่เชื้อคลุกน้ำมัน และขนมปังไม่ใส่เชื้อแผ่นบางทาน้ำมัน ขนมปังเหล่านี้ล้วนทำจากแป้งสาลีอย่างดี วางขนมปังไว้ในกระจาด และนำมาถวายที่ทางเข้าพลับพลาพร้อมด้วยวัวหนุ่มและแกะผู้ทั้งสองตัว จงใช้น้ำชำระตัวอาโรนและบรรดาบุตรชายที่ทางเข้าเต็นท์นัดพบ แล้วสวมเครื่องแต่งกายให้อาโรน ทั้งเสื้อตัวใน เสื้อคลุม เอโฟด ทับทรวง และสายคาดเอว โพกผ้าโพกศีรษะซึ่งมีแผ่นทองคำติดอยู่นั้นให้อาโรน แล้วเอาน้ำมันสำหรับเจิมรินลงบนศีรษะของเขา จากนั้นสวมเสื้อตัวในให้บุตรชายของอาโรน พร้อมทั้งคาดสายคาดเอว และโพกผ้าโพกศีรษะให้อาโรนและบรรดาบุตรของเขา เขาเหล่านั้นจะเป็นปุโรหิตตามข้อปฏิบัติถาวร นี่เป็นพิธีสถาปนาอาโรนและบรรดาบุตรชาย จากนั้นจงนำวัวหนุ่มมาที่หน้าเต็นท์นัดพบ อาโรนและบรรดาบุตรชายของเขาจะเอามือวางบนหัวของมัน เจ้าจงฆ่ามันต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า ตรงทางเข้าเต็นท์นัดพบ เอานิ้วจุ่มเลือดวัวทาที่เชิงงอนของแท่นบูชา และรินส่วนที่เหลือตรงเชิงแท่นบูชา แล้วจงเอาไขมันซึ่งหุ้มเครื่องในพังผืดที่หุ้มตับไตทั้งสองลูกกับไขมันที่หุ้มไตเผาบนแท่นบูชา แต่จงเอาเนื้อของมันทั้งหนังและไส้ออกไปเผานอกบริเวณค่ายพัก นี่เป็นเครื่องบูชาไถ่บาป จากนั้นอาโรนและบุตรชายจะวางมือบนหัวแกะผู้ตัวหนึ่ง จงฆ่าแกะตัวนั้น รองเลือดของมันมาพรมรอบแท่นบูชา จงชำแหละแกะผู้ตัวนั้นแล้วล้างเครื่องในและขาให้สะอาด วางรวมกับหัวและส่วนอื่นๆ จากนั้นจงเผาแกะผู้ตัวนั้นทั้งหมดบนแท่นบูชาเป็นเครื่องเผาบูชาแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นกลิ่นหอมที่พอพระทัยเป็นเครื่องบูชาด้วยไฟถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า จากนั้นเอาแกะผู้อีกตัวหนึ่งมา อาโรนและบรรดาบุตรชายของเขาจะวางมือบนหัวแกะ จงฆ่าแกะนั้น รองเลือดมาส่วนหนึ่งเจิมที่ติ่งหูข้างขวา นิ้วหัวแม่มือขวา กับนิ้วหัวแม่เท้าขวาของอาโรนและบรรดาบุตรชาย จากนั้นจงพรมเลือดส่วนที่เหลือรอบแท่นบูชา แล้วปาดเลือดจากแท่นบูชาเอามาผสมกับน้ำมันสำหรับเจิม แล้วพรมที่ตัวอาโรนและบรรดาบุตรชายกับที่เสื้อผ้าของพวกเขา เป็นการชำระตัวและเครื่องแต่งกายของพวกเขาให้บริสุทธิ์ จากนั้นเอาไขมัน ไขมันส่วนหาง ไขมันหุ้มเครื่องใน พังผืดหุ้มตับไตทั้งสองลูกกับไขมันหุ้มไตและโคนขาขวาของแกะนั้น นี่เป็นแกะสำหรับการสถาปนาอาโรนกับบรรดาบุตรชาย และเอาขนมปังก้อนหนึ่ง ขนมปังคลุกน้ำมัน และขนมปังแผ่นบางจากกระจาดที่บรรจุขนมปังไม่ใส่เชื้อซึ่งวางไว้ต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า เอาของทั้งหมดนี้ให้อาโรน และบรรดาบุตรชาย ยื่นถวายต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นเครื่องบูชายื่นถวาย แล้วจงรับของเหล่านั้นจากมือของพวกเขา นำไปเผาบนแท่นบูชาพร้อมกับเครื่องเผาบูชาเป็นกลิ่นหอมที่องค์พระผู้เป็นเจ้าพอพระทัย เป็นเครื่องบูชาด้วยไฟถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า จากนั้นเอาอกของแกะสำหรับพิธีสถาปนาอาโรน ยื่นถวายต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นเครื่องบูชายื่นถวาย เสร็จแล้วเก็บไว้เป็นส่วนของเจ้า จงชำระส่วนต่างๆของแกะผู้ที่ใช้ในการสถาปนาซึ่งเป็นของอาโรนและบรรดาบุตรชาย คือเนื้อส่วนอก และโคนขาที่ยื่นถวาย ประชากรอิสราเอลจะต้องยกส่วนนี้ของเครื่องบูชาให้อาโรนและบุตรชายเสมอ เป็นส่วนที่ชนอิสราเอลถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าจากเครื่องสันติบูชาของพวกเขา เครื่องแต่งกายบริสุทธิ์ของอาโรนจะตกทอดไปถึงลูกหลานของเขาเพื่อใส่เมื่อรับการเจิมและการสถาปนา บุตรชายที่จะรับตำแหน่งปุโรหิตสืบต่อจากอาโรน จะต้องสวมเครื่องแต่งกายเต็มยศเป็นเวลา7 วันเมื่อเข้าปฏิบัติหน้าที่ในพระพลาและวิสุทธิสถาน จงเอาเนื้อของแกะผู้ที่ใช้ในพิธีสถาปนาต้มในที่ศักดิ์สิทธิ์อาโรนและบรรดาบุตรชายของเขาจะกินเนื้อนั้นพร้อมทั้งขนมปังในกระจาดตรงทางเข้าเต็นท์นัดพบ พวกเขาจะกินของเหล่านี้ซึ่งเป็นเครื่องบูชาลบบาปที่ใช้ในพิธีสถาปนาและการชำระให้บริสุทธิ์ของพวกเขา คนอื่นๆห้ามกินเพราะเป็นของศักดิ์สิทธิ์ และถ้ามีเนื้อแกะผู้สำหรับสถาปนาหรือขนมปังเหลือค้างถึงรุ่งเช้าอย่ากินแต่จงเผาทิ้งเพราะเป็นของศักดิ์สิทธิ์ จงประกอบพิธีสถาปนาอาโรนกับบรรดาบุตรชายตามที่เราบัญชาเจ้าไว้ทุกอย่างโดยใช้เวลา7 วัน ทุกๆวันเจ้าจงถวายวัวผู้1ตัวเป็นเครื่องบูชาไถ่บาป หลังจากนั้นจงชำระแท่นบูชาโดยทำการลบมลทิน และเจิมแท่นนั้นเพื่อชำระให้บริสุทธิ์ ตลอด7วันจงลบมลทินแท่นบูชาและชำระให้บริสุทธิ์ แล้วแท่นบูชาจะศักดิ์สิทธิ์ที่สุด และไม่ว่าสิ่งใดแตะต้องแท่นนั้น สิ่งนั้นจะบริสุทธิ์ จงถวายลูกแกะตัวผู้อายุ1ขวบบนแท่นบูชาวันละ2ตัว ตัวหนึ่งถวายตอนเช้า ส่วนอีกตัวถวายตอนเย็น จงถวายแป้งละเอียดประมาณ2ลิตร ผสมน้ำมันมะกอกประมาณ1ลิตร และเหล้าองุ่นประมาณ1ลิตร เป็นเครื่องดื่มบูชาพร้อมกับแกะตัวแรก ส่วนแกะอีกตัว ถวายในตอนเย็นพร้อมเครื่องธัญบูชาและเครื่องดื่มบูชา เช่นเดียวกับตอนเช้า เป็นกลิ่นหอมที่พอพระทัย เป็นเครื่องบูชาด้วยไฟ ถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า นี่คือเครื่องเผาบูชาประจำวันเสมอไปทุกชั่วอายุที่ทางเข้าเต็นท์นัดพบต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า เราจะมาพบเจ้าและสนทนากับเจ้าที่ทางเข้าเต็นท์นัดพบนี้ เราจะพบกับชาวอิสราเอลที่นั่นด้วย และเกียรติสิริของเราจะทำให้พลับพลาเป็นที่บริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นเราจะชำระเต็นท์นัดพบและแท่นบูชาให้บริสุทธิ์ ทั้งจะชำระอาโรนและบรรดาบุตรชายให้บริสุทธิ์ และแยกพวกเขาไว้เพื่อเป็นปุโรหิตรับใช้เรา แล้วเราจะสถิตท่ามกลางชนอิสราเอล และเป็นพระเจ้าของพวกเขา พวกเขาจะรู้ว่าเราเป็นพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเขา ผู้นำพวกเขาออกมาจากอียิปต์ เพื่อเราจะได้อยู่ท่ามกลางพวกเขา เราคือพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเขา พระธรรมอพยพ บทที่30 จงใช้ไม้กระถินเทศทำแท่นบูชาสำหรับเผาเครื่องหอม เป็นแท่นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดกว้างและยาว1ศอก สูง2ศอก มีเชิงงอนแกะสลักจากตัวแท่นเป็นเนื้อเดียวกัน ใช้ทองคำบริสุทธิ์หุ้มด้านบน ด้านข้างทุกด้าน และเชิงงอน และทำคิ้วทองคำคาดรอบแท่น ใต้คิ้วทั้งสองด้านทำห่วงทองคำข้างละ2อันสำหรับสอดคานหามเวลาเคลื่อนย้ายแท่น จงทำคานหามจากไม้กระถินเทศหุ้มทองคำ จงตั้งแท่นนี้ไว้นอกม่านหน้าหีบพันธสัญญา คืออยู่หน้าพระที่นั่งกรุณา ซึ่งอยู่เหนือหีบพันธสัญญา เราจะพบกับเจ้าที่นั่น ทุกเช้าเมื่ออาโรนมาดูแลความเรียบร้อยของตะเกียง เขาต้องเผาเครื่องหอมบนแท่น และทุกเย็นเมื่อมาจุดประทีป เขาต้องเผาเครื่องหอมต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าอีกครั้งหนึ่ง จงปฏิบัติเช่นนี้สืบไปทุกชั่วอายุ เครื่องหอมอื่นๆเครื่องเผาบูชาเครื่องธัญบูชา อย่านำมาเผาบนแท่นนี้เลย และอย่าเทเครื่องดื่มบูชาบนแท่นนี้ อาโรนจะทำพิธีลบมลทินชำระแท่นปีละครั้ง โดยต้องใช้เลือดของเครื่องบูชาไถ่บาปทาเชิงงอน จงปฏิบัติตามกฎข้อนี้ทุกๆปีสืบไปทุกชั่วอายุ เพราะแท่นนี้เป็นแท่นบริสุทธิ์ที่สุดแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสว่า เมื่อเจ้าทำสัมมโนประชากรชนอิสราเอลเพื่อนับจำนวนพวกเขา ให้ทุกคนที่เข้าชื่อแล้วนำค่าไถ่ชีวิตมาถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อไม่ให้เกิดภัยพิบัติขึ้นในหมู่พวกเขา ค่าไถ่ชีวิตดังกล่าวคือ เงินหนักครึ่งเชเขลตามเชเขลของสถานนมัสการ ซึ่ง1เชเขลหนัก20เกรา นี่เป็นเงินครึ่งเชเขลซึ่งถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ทุกคนที่ขึ้นทะเบียนสัมมโนประชากรที่มีอายุ20ปีขึ้นไปจะต้องถวายเงินจำนวนนี้แด่องค์พระผู้เป็นเจ้า คนรวยไม่ต้องถวายเกินครึ่งเชเขล ส่วนคนจนต้องถวายให้ครบ เพราะเป็นเงินถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นค่าไถ่ชีวิต จงรับเงินค่าลบบาปจากชนอิสราเอล และใช้เงินจำนวนนี้ สำหรับทำนุบำรุงเต็นท์นัดพบ นี่เป็นอนุสรณ์สำหรับชนอิสราเอลต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นการไถ่ชีวิตสำหรับพวกเจ้า แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงทำอ่างทองสำริด และฐานรองทองสำริดเพื่อการล้างชำระ วางไว้ระหว่างเต็นท์นัดพบกับแท่นบูชา และใส่น้ำในอ่างนั้น อาโรนและบรรดาบุตรชาย จะใช้น้ำนั้นล้างมือล้างเท้า เมื่อใดก็ตามที่พวกเขาเข้าไปในเต็นท์นัดพบ พวกเขาจะล้างชำระด้วยน้ำเพื่อจะได้ไม่ตาย เช่นเดียวกันกับเมื่อพวกเขาเข้าไปปรนนิบัติที่แท่นบูชาโดยการถวายเครื่องบูชาด้วยไฟแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า พวกเขาจะล้างมือและเท้าเพื่อพวกเขาจะไม่ตาย นี่จะต้องเป็นข้อปฏิบัติถาวรสำหรับอาโรนและวงวานของเขาสืบไปทุกชั่วอายุ แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงนำเครื่องหอมอย่างดีต่อไปนี้คือ มดยอบแท้หนักประมาณ6กิโลกรัม อบเชยหอมและตะไคร้หอมอย่างละครึ่งของมดยอบคือประมาณ3กิโลกรัม การบูรประมาณ6กิโลกรัม และน้ำมันมะกอกประมาณ4ลิตร ให้นำเครื่องปรุงเหล่านี้มาทำเป็นน้ำมันเจิมบริสุทธิ์ น้ำหอมที่ปรุงตามศิลปะของช่างปรุง เพื่อใช้เป็นน้ำมันเจิมอันบริสุทธิ์ แล้วจงใช้น้ำมันหอมนี้เจิมเต็นท์นัดพบ หีบพันธสัญญา โต๊ะพร้อมทั้งเครื่องใช้ไม้สอย คันประทีปพร้อมทั้งอุปกรณ์ทั้งหมด แท่นเผาเครื่องหอมแท่นบูชาพร้อมทั้งภาชนะใช้สอยครบครัน อ่างทองสำริด และฐานรองอ่าง จงชำระของเหล่านี้เพื่อจะได้เป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ที่สุด สิ่งใดก็ตามเมื่อสัมผัสสิ่งของเหล่านี้จะบริสุทธิ์ไปด้วย จงเจิมอาโรนและบรรดาบุตรชายของเขา เป็นการชำระพวกเขาให้บริสุทธิ์และแยกไว้เพื่อปฏิบัติหน้าที่ปุโรหิตรับใช้เรา จงแจ้งชนอิสราเอลว่า นี่คือน้ำมันเจิมบริสุทธิ์ของเราสืบไปทุกชั่วอายุ อย่าเทน้ำมันนี้ลงบนร่างกายคนทั่วไป อย่าใช้สูตรนี้ปรุงน้ำมันใดๆเพราะเป็นของศักดิ์สิทธิ์ และเจ้าจะต้องถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใดผสมน้ำมันหอมอย่างนี้หรือนำไปใช้กับผู้ที่ไม่ใช่ปุโรหิต จะต้องถูกตัดออกจากหมู่ประชากรของเขา แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงนำเครื่องเทศหอมอันได้แก่ยางไม้หอม น้ำมันชะมด มหาหิง และกำยานบริสุทธิ์ ชั่งให้ได้ส่วนเท่ากันหมด ปรุงเป็นเครื่องหอมตามศิลปะของช่างปรุงเจือด้วยเกลือ จะเป็นของที่บริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ จงเอาส่วนหนึ่งมาบดละเอียด และวางไว้หน้าหีบพันธสัญญาในเต็นท์นัดพบ ที่ซึ่งเราจะมาพบเจ้า เครื่องหอมนี้ถือว่าเป็นของบริสุทธิ์ที่สุดสำหรับเจ้า อย่าปรุงเครื่องหอมสูตรนี้เพื่อใช้เอง จงถือเป็นของบริสุทธิ์แด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ใดทำขึ้นไว้เพื่อความรื่นรมส่วนตัวจะต้องถูกตัดออกจากหมู่ประชากรของเขา
พระเยซูเสด็จเข้าไปในลานพระวิหาร ขณะทรงสั่งสอนอยู่ ผู้หัวหน้าปุโรหิตและผู้อาวุโสในหมู่ประชาชนมาทูลถามพระองค์ว่า ท่านทำสิ่งเหล่านี้โดยอาศัยสิทธิอำนาจใด และใครให้สิทธิอำนาจนี้แก่ท่าน พระเยซูตรัสว่า เราจะถามท่านข้อหนึ่งเช่นกัน ถ้าท่านตอบเรา เราก็จะบอกว่าเราอาศัยสิทธิอำนาจใดที่ทำสิ่งเหล่านี้ คือบัพติศมาของยอห์นมาจากไหน จากสวรรค์หรือจากมนุษย์ พวกเขาหารือกันว่า ถ้าตอบว่ามาจากสวรรค์ เขาก็จะถามว่า แล้วทำไมท่านไม่เชื่อยอห์น แต่ถ้าเราตอบว่ามาจากมนุษย์ เราก็กลัวประชาชน เพราะพวกเขาล้วนถือว่ายอห์นเป็นผู้เผยพระวจนะ ดังนั้นพวกเขาจึงทูลตอบพระเยซูว่า เราไม่ทราบ พระองค์จึงตรัสว่า เราก็จะไม่บอกพวกท่านเช่นกัน ว่าเราอาศัยสิทธิอำนาจใดที่ทำสิ่งเหล่านี้ พวกท่านคิดอย่างไร ชายคนหนึ่งมีบุตรสองคน เขาไปหาบุตรคนโตและพูดว่า ลูกเอ๋ย วันนี้จงไปทำงานในสวนองุ่นเถิด บุตรคนนั้นตอบว่า ไม่ไป แต่ตอนหลังเปลี่ยนใจและไปทำงาน แล้วบิดาไปหาบุตรอีกคน บอกอย่างเดียวกัน บุตรนั้นตอบว่า จะไปขอรับ แต่เขาไม่ได้ไป ถามว่าบุตรคนไหนทำตามใจบิดา พวกเขาทูลว่า คนแรก พระเยซูตรัสว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่า คนเก็บภาษีและหญิงโสเภณีพากันเข้าอาณาจักรของพระเจ้าก่อนหน้าพวกท่าน เพราะยอห์นมาเพื่อชี้ทางชอบธรรมแก่ท่าน และท่านไม่เชื่อ แต่คนเก็บภาษีและหญิงโสเภณีเชื่อ และแม้ได้เห็นสิ่งนี้แล้ว พวกท่านก็ยังไม่ยอมกลับใจมาเชื่อเขา จงฟังคำอุปมาอีกเรื่อง คือเจ้าของสวนแห่งหนึ่ง ทำสวนองุ่น เขาล้อมรั้วกั้นสวน สกัดบ่อย่ำองุ่น และสร้างหอไว้เฝ้า จากนั้นให้ชาวสวนเช่าแล้วเดินทางจากไปต่างแดน เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยว เขาก็ส่งคนรับใช้ไปหาผู้เช่าเพื่อรับผลผลิตของเขา พวกผู้เช่าก็จับเหล่าคนรับใช้ของเขามาทุบตีคนหนึ่ง ฆ่าอีกคนหนึ่ง และเอาหินขว้างคนที่สามจนตาย เจ้าของสวนจึงส่งคนไปอีก มากยิ่งกว่าครั้งแรก แต่ก็ถูกผู้เช่าเล่นงานเหมือนครั้งก่อน สุดท้ายเจ้าของสวนส่งลูกชายไปหาพวกเขา กล่าวว่าพวกเขาคงจะเคารพบุตรของเรา แต่เมื่อผู้เช่าเห็นลูกชายเจ้าของสวน ก็พูดกันว่า นี่ไงทายาท ให้เราฆ่าเขาแล้วยึดเอามรดกของเขา พวกนั้นจึงจับลูกชายเจ้าของสวนองุ่น โยนออกมานอกสวนแล้วฆ่าเสีย เหตุฉะนั้นเมื่อเจ้าของสวนองุ่นมา เขาจะทำอย่างไรกับผู้เช่าเหล่านั้นดี พวกเขาทูลตอบว่า เจ้าของสวนย่อมจะจัดการกับคนเลวๆเช่นนั้นอย่างสาสม และให้ผู้เช่ารายอื่นที่ยอมส่งส่วนแบ่งของผลผลิตให้เขาเมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวมาเช่าสวนองุ่นนี้ พระเยซูตรัสแก่พวกเขาว่า พวกท่านไม่เคยอ่านพระคัมภีร์หรือที่ว่า ศิลาซึ่งช่างก่อได้ทิ้งแล้ว บัดนี้กลับกลายเป็นศิลามุมเอก องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงกระทำการนี้ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ในสายตาของเรา ฉะนั้นเราบอกท่านว่า อาณาจักรของพระเจ้าจะถูกริบไปจากท่าน และยกให้แก่ชนชาติที่จะผลิตผลของมัน ผู้ใดตกทับศิลานี้จะแหลกเป็นชิ้นๆ และศิลานี้ตกทับผู้ใด ผู้นั้นจะแหลกลาน เมื่อพวกหัวหน้าปุโรหิตกับพวกฟาริสีได้ยินคำอุปมาของพระเยซู ก็รู้ว่าพระองค์กำลังตรัสถึงพวกตน พวกเขาหาทางจะจับกุมพระองค์ แต่ก็กลัวประชาชน เพราะคนทั้งหลายถือว่าพระองค์ทรงเป็นผู้เผยพระวจนะ